สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำลอดช่องสิงคโปร์ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ สีสันสวยงามน่าทานแบบนี้ค่ะ หอมหวานมันอร่อยกำลังดีสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาต้มน้ำเชื่อมเตรียมไว้ก่อนนะคะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนพอเดือดใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยใบเตยเพิ่มความหอม คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ต้มต่อจนความหอมของใบเตยออกมาก่อนนะคะ พอเราต้มความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ต้มต่อจนกะทิสุกดี แต่ไม่ต้องเดือด ไม่ต้องแตกมันนะคะ พอให้กะทิร้อน ให้ความหอมของใบเตยออกมาพอค่ะ พอเราต้มกะทิสุกดีแล้ว ความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ แต่กะทิยังไม่เดือดนะคะ พอร้อนพอสุกพอ แล้วก็ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนค่ะ และต่อไปให้เราต้มน้ำให้ร้อนให้เดือดพล่านแบบนี้ค่ะ พอร้อนเดือดดีแล้ว ตักมาใส่โหลแก้วถ้วยตวงแก้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราเทสีผสมอาหารใส่ลงไปผสมกับน้ำร้อนนะคะ ที่เราตักมาเมื่อกี้ค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ และนำมาเทใส่แป้งมันที่เราใส่ชามผสมเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆเทใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันดีค่ะ น้ำต้องร้อนต้องเดือดจัดนะคะ เพราะเราจะทำให้แป้งสุกประมาณ 50% ก่อนค่ะ แป้งถึงจะเหนียวนุ่มดี ตัดได้ต้มได้ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ พอใส่น้ำร้อนหมดแล้วก็ค่อยๆ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเริ่มอุ่นๆแล้ว พอใช้มือนวดได้แล้วก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ นวดให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดแป้งของเรา เนียนได้ที่แล้วไม่แห้งและไม่เหลวเกินนะคะ แป้งก็จะเหนียวยืดได้ดีแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เรา หาภาชนะใส่แล้วก็ ปิดคลุมไว้นะคะไม่งั้นแป้งจะแห้งได้ค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนจัดผสมกับสีเขียวค่อยๆเทใส่ แป้งมันของเรา แล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันดีนะคะ ตอนแรกยังร้อนอยู่ใช้ทัพพีคนก่อนได้ ถ้าเกิดไม่ร้อนมากเดี๋ยวค่อยใช้มือนวดได้นะคะ น้ำต้องร้อนจัดค่ะไม่งั้นแป้งจะไม่เหนียวใช้ไม่ได้นะคะ พอเริ่มอุ่นๆหน่อยก็ใช้มือนวดได้ค่ะ ถ้าเหลวไปทยอยใส่แป้งมันได้ ถ้าแห้งไปทยอยใส่น้ำร้อนได้นะคะ แล้วก็นวดต่อให้เนียนเข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดแป้งของเรา เนียนเหนียวได้ที่แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ
ให้เรานำแป้งมันมาโรยใส่เขียงให้ทั่วดีเลยนะคะ แล้วก็นำแป้งที่เรานวดไว้มาทำเป็นก้อนกลมๆ
หั่นเป็นเส้น
แล้วก็ใช้ไม้
บางๆเล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ
คลึงรีดให้เป็นแผ่นบางๆเท่าๆกันค่ะ โรยด้วยแป้งมัน
ต่อไป ให้เราตั้ง
จะได้ไม่ติดนะคะ
หม้อน้ำให้ร้อนให้เดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็รีด ค่อยๆรีดออกให้บางๆเลยค่ะ
แล้วก็ทยอยใส่ เส้นที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ
รีดให้บางๆทั่วทั้งเส้นเลยนะคะ ใช้แป้งมันโรยเรื่อยๆจะได้ไม่ติดกันค่ะ พอเรารีดบางเท่ากันแล้ว
ต้มพอแป้งสุกใสดีก็รีบตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นที่ละลายจากน้ำแข็งเลยนะคะ
ก็จับนำมาพับ เข้าหากันแบบนี้ แล้วก็ตัดแบ่งสักหน่อยนึงค่ะ จับประกบกันหลายๆชั้น เวลาหั่นจะได้ง่ายและก็เร็วนะคะ
นี่พอเราแช่น้ำเย็น
แล้วก็นำแป้งส่วนสีเขียวมารีดออกให้เป็นแผ่นบางๆ
แป้งก็จะเซ็ตตัวนะคะ
เหมือนกับสีชมพูเมื่อกี้เลยนะคะ
เหนียวนุ่มสีสวยดีแบบนี้เลยค่ะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ พอเราตักเส้นของเราขึ้นพักสะเด็ดน้ำใส่ชามไว้แบบนี้แล้ว จากนั้นให้ตักน้ำเชื่อมที่เราต้มพักไว้ เย็นแล้วนะคะ เทใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆคนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ให้น้ำเชื่อมซึมเข้าไปอยู่ในตัวเส้น ให้เส้นดูดซึมเอาน้ำเชื่อม เส้นของเราจะได้มีความ หอมหวาน แล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะคะ ไม่จืดค่ะ นี่เวลาตักก็จะตักง่าย มีรสชาติไม่จืดไม่ชืดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พอเวลาเราจะทานหรือว่าจะขายลอดช่องนะคะ ให้เรา หยิบขนุนใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเส้นลอดช่อง
เวลาเราจะทานให้ใส่เส้นลอดช่องที่เราผสมน้ำเชื่อมไว้เมื่อกี้ลงไปในชามผสมนะคะตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ
แล้วก็กะทิ
แต่น้ำเชื่อมในตัวเส้นของเราก็มีอยู่แล้วนะคะ
ขนุนสุกซอยบางๆค่ะ
ตามด้วยกะทิค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง คนให้เข้ากันดีค่ะ
น้ำกะทิที่เราต้มไว้นะคะ
พอน้ำแข็งละลายก็จะ หวานเย็นชื่นใจอร่อยสุดๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ
ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ใครจะใส่น้ำแข็งหลอดน้ำแข็งป่นหรือใครจะทุบเอาก็ได้ แล้วก็โปะหน้าด้วยขนุนอีกทีนึงค่ะ เพิ่มสีสันความสวยงามน่าทาน แล้วก็ขนุนเน้นๆแบบนี้ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เสียบหลอดใหญ่ๆใส่ลงไปจะได้ดูดได้นะคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์ ท็อปหน้าด้วยขนุนสุกหอมหวาน เย็นชื่นใจเข้ากันสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆต้องจัดค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็รวยก่อนนะคะ ทำกินก็อร่อย ทำขายก็รวยจ้า ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยสุดๆเลยค่ะ